การพยาบาลมารดาและทารกหลังคลอดในระยะที่สี่ของการคลอด หรือในระยะสองชั่วโมงหลังคลอด มีขั้นตอนดังนี้
คุณแม่คะ ตอนนี้ได้พาคุณแม่มาอยู่ที่ห้องสองชั่วโมงหลังคลอดแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณตอนนี้คุณแม่รู้สึกหิวข้าวหิวน้ำไหมคะ
รู้สึกกระหายน้ำค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาน้ำมาให้คุณแม่นะคะ รอสักครู่นะคะ
คุณแม่คะเป็นยังไงบ้างคะมีหน้ามืดวิงเวียนไหมคะ
ไม่มีค่ะ
นี่ค่ะนี้น้องได้รับการฉีดวัคซีนฉีดยาเรียบร้อยแล้วดูแลเรียบร้อยแล้วนะคะ ยาที่ป้ายตาน้องนี้เป็นยาป้องกันการติดเชื้อนะคะ ไม่ให้คุณแม่เช็ดออกนะคะ เดี๋ยวมันจะซึมเข้าไปเองนะคะ ป้องกันการติดเชื้อนะคะ คุณแม่ คุณแม่คะจะรบกวนให้คุณแม่เช็คชื่อนามสกุลน้องหน่อยนะคะ ว่าใช่ลูกของคุณแม่ไหมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อนามสกุลถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะน้องเป็นผู้ชายนะคะ คุณแม่
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณแม่โอบกอดน้องไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะขออนุญาตประเมินเต้านมหัวนมก่อนนะคะ แล้วก็การมาของน้ำนมนะคะ ขออนุญาตเปิดเสื้อนะคะ ข้างขวานะคะ หัวนมปกตินะคะ แล้วก็น้ำนมเริ่มมาซึมๆแล้วนะคะ คุณแม่เดี๋ยวขออนุญาตประเมินข้างซ้ายด้วยนะคะ น้ำนมเริ่มมาซึมๆทั้งสองข้างเป็นสีเหลืองขุ่นนะคะ ซึ่งน้ำนมช่วงนี้เป็นน้ำนมที่มีภูมิต้านทานโรคสูงนะคะคุณแม่ คุณแม่อย่าบีบทิ้งนะคะ สามารถให้น้องกินได้เลยให้น้องดูดบ่อยๆทุกสองชั่วโมงนะคะ คุณแม่ เพราะว่าน้ำนมยังมาไม่เยอะน้องจะได้นมเพียงพอนะคะ ค่ะ คุณแม่การให้นมลูกนะคะ ในช่วงนี้คุณแม่ยังเหนื่อยอ่อนเพลียอยู่จะแนะนำให้คุณแม่นอนให้นมลูกก่อนนะคะ ให้คุณแม่อ่านุนหมอนสูงแล้วก็คุณแม่ตะแคงตัวเข้ามาด้านนี้นะคะ เดี๋ยวจะช่วยจัดท่านะคะคุณแม่
ค่ะ
ค่ะก็จะจัดท่าเป็นท่า side lying นะคะ ให้คุณน้องกินนมค่ะ คุณแม่โอบกอดน้องไว้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ น้องเข้าเต้าได้อยู่เนาะะเดี๋ยวจะขอขอวัดความดันคุณแม่อีกรอบนึงนะคะ นี่จะเป็นความดันครั้งที่สี่นะคะ สิบห้านาทีครั้งที่สี่นะคะ เดี๋ยวขอย้ายฝั่งนะคะ คุณแม่เพราะว่าคุณแม่มือข้างนี้คุณแม่ให้น้องน้องนอนอยู่ข้างนี้เนาะแม่
คุณแม่กอดกอดน้องไว้ดีๆก่อนนะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะไปเอาอุปกรณ์มาประเมินสัญญาณชีพของน้องนะคะ
ค่ะ
คุณแม่ได้กินน้ำแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นไหมคะ
สดชื่นขึ้นอยู่ค่ะ
ชื่นเนาะ โอเคค่ะ ความดันของคุณแม่ปกตินะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนแปดสิบนะคะ เดี๋ยวอีก สามสิบ นาทีพยาบาลจะมาวัดความดันให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ทีนี้จะขอแนะนำให้คำแนะนำแม่นะคะ ในเรื่องของการคลึงมดลูกนะคะ เพราะว่าการคลึงมดลูกถ้ากลมแข็งดีเนี่ยจะก็คือจะไม่เสี่ยงต่อการตกเลือดหลังคลอดนะคะ แต่ถ้ามดลูกนุ่มเนี่ยจะเสี่ยงต่อการตกเลือดหลังคลอดนะคะ ทีนี้ก็จะคลึงมดลูกให้คุณแม่ดูนะคะ อันนี้คุณแม่เอามือมาจับดูด้วยก็ได้ค่ะอ่าคุณแม่เห็นยอดมดลูกของตัวเองนะคะ คุณแม่ก็คลึงแบบที่พยาบาลพยาบาลพาทำนะคะ ไหนคุณแม่ลองทำดูสิคะ
ค่ะ
โอเค คุณแม่ทำได้ไหมคะ เห็นยอดมดลูกอยู่ใช่ไหมคะ กลมแข็งดี กลมแข็งดีไหมคะ
กลมค่ะ
อ่ากลมแข็งดีนะคะ โอเค ให้คุณแม่นวดคลึงนะคะ ทีนี้เอ่อคุณแม่สามารถรับประทานอาหารได้ตามปกตินะคะ แล้วก็เน้นอาหารที่จะได้ไปบำรุงน้ำนมนะคะ เหมือนอย่างกับที่พยาบาลคุณพยาบาลน้องได้ให้คำแนะนำไปนะคะ ส่วนเรื่องการพักผ่อนนอนหลับเนี่ย คุณแม่ก็พักผ่อนนอนหลับจริงๆแล้วถ้าเป็นถ้าเราเลี้ยงเลี้ยงเด็กที่เป็นทารกเกิดใหม่ๆเนี่ยก็คือมันจะบอกเวลาได้ไม่ไม่ชัดเจนนะคะ ก็คือถ้าลูกพักแม่ก็พักตามลูกนะคะ เพราะว่าช่วงแรกๆจะต้องกระตุ้นการเข้าเต้าทุกสองชั่วโมงการพักก็อาจจะไม่ได้พักผ่อนเต็มที่เท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแต่ถ้ามีญาติมาช่วยเลี้ยงมันก็จะดีขึ้นนะคะคุณแม่
ค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องของแผลนะคะ คุณแม่จะมีแผลที่ฝีเย็บนะคะ เพราะว่าตอนคลอดเนี่ยพยาบาลได้ช่วยในเรื่องของการตัดฝีเย็บนะคะ ทีนี้การทำความสะอาดแผลนะคะ หรือว่าการล้างอวัยวะสืบพันธุ์คุณแม่สามารถใช้สบู่ล้างได้ตามปกตินะคะ ซึ่งหลังจากที่แม่มีแผลแล้วพยาบาลก็ได้เย็บซ่อมแซมให้แล้วนะคะ คุณแม่อาจจะเจอว่ามันมีเป็นปมเป็นปมไหมนะคะ แม่ไม่ต้องตกใจเนาะไม่ต้องไปแกะไปแคะอะไรออกนะคะ เพราะว่าไหมที่ใช้เย็บเนี่ยเป็นไหมละลายนะคะ เดี๋ยวมันจะละลายไปกับผิวหนังเองนะคะ แต่ว่าเน้นให้แม่ทำความสะอาดตามปกตินะคะ อาบน้ำได้ตามปกติเหมือนกันนะคะ ทีนี้เวลาเช็ดทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ ให้คุณแม่ใช้ผ้าหรือว่า ทิชชู่นะคะ เช็ดจากบริเวณด้านหน้านะคะ ของอวัยวะสืบพันธุ์ไปด้านหลังนะคะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ คุณแม่ แล้วก็หลีกเลี่ยงการโดนความร้อนนะคะ หรือว่าการอยู่ไฟ คุณแม่มีความเชื่อเรื่องของการอยู่ไฟไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ มีไหมคะ
ไม่มีไม่มีค่ะ
อ่า ไม่มีก็ไม่น่าจะไม่น่าจะมีไม่น่าจะเป็นห่วงในเรื่องของการที่จะว่าแผลฝีเย็บโดนความร้อนนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ถ้าไม่อยู่ไฟอยู่แล้วก็ความเสี่ยงนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ คุณแม่มีอะไรซักถามเพิ่มเติมไหมคะ ตอนนี้คุณแม่ยังไม่มีเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตวัดความดัน สามสิบ นาทีครั้งที่สองก่อนนะคะ โอเค ความดันของคุณแม่ปกตินะคะ หนึ่งร้อยสิบส่วนเจ็ดสิบมิลลิเอ่อมิลลิเมตรประหลอดนะคะ
ค่ะคุณแม่อ่าอัตราการเต้นของหัวใจน้องอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งต่อนาที อัตราการหายใจอยู่ที่ ห้าสิบสอง ครั้งต่อนาที ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะคะคุณแม่ แล้วก็ตอนที่แรกเกิดนะคะ ได้วัดอุณหภูมิน้องไปได้ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ก็คืออุณหภูมิปกติ อุณหภูมิปกติของทารกแรกเกิดจะเป็น สามสิบหกจุดห้า ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า นะ ของน้องก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ส่วนน้ำหนักของน้องน้ำหนักมันอ่าของน้องที่ชั่งแรกเกิดได้ สามพันสองร้อย กรัมอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะคุณแม่
คุณแม่คะเดี๋ยวเวลา สิบสองนาฬิกานะคะ ตอนนี้ก็ สิบ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็คือคุณแม่จะครบไปที่ตึกอื่น หมายถึงว่าย้ายที่ไปที่ตึกหลังคลอดตอนเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ เดี๋ยวจะได้มาทำความสะอาดดูแผลให้คุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เช็คแผลอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะพาคุณแม่ไปอยู่ที่ตึกหลังคลอดนะคะ
ค่ะเดี๋ยวจะพาน้องไปตรวจร่างกายไปวัดวัดไข้อีกครั้งหนึ่งก่อนย้ายเหมือนกันนะคะคุณแม่
ค่ะ
ขออนุญาตปิดเสื้อนะคะ
อันนี้ก็อันนี้มันอยู่ในห้องเลย
<laughs> ค่ะสำหรับการประเมินสภาพทารกก่อนย้ายไปที่ตึกสูติกรรมนะคะ จะมีการประเมินสัญญาณชีพ ก็จะมีการวัดไข้อีกครั้งหนึ่งในการวัดอุณหภูมินะคะ เนื่องจากว่าตอนแรกคลอดเราวัดทางทวารหนักไปแล้ว เราก็จะเป็นการวัดทางรักแร้นะคะ อาจจะใช้ประหลอดดิจิตอลอย่างที่ ได้ใช้ไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็จะมีการฟังปอดนะคะว่ามีเสียง secretion หรือไม่ การฟังอัตราการเต้นของหัวใจ ดูลักษณะการหายใจว่ามี retraction หรือไม่ว่ามีความผิดปกติหรือไม่นะคะ แล้วก็ดูลักษณะของสะดือว่ามีเลือดซึมหรือไม่ นอกจากนี้ก็จะมีการดูว่าน้องมีการอึฉี่หรือไม่ ถ้าหากว่ามีการอึหรือว่า ฉี่นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนผ้าอ้อม เช็ดทำความสะอาดเปลี่ยนผ้าอ้อมน้อง แล้วก็ห่อตัว keep warm น้องก่อนที่จะย้ายไปตึกสูติกรรมค่ะ พร้อมย้ายไปตึกสูติกรรมแล้วค่ะ
คะเป็นยังไงบ้างคะรู้สึก
ปวดแผลนิดหน่อยค่ะ
ค่ะมีวิงเวียนศีรษะไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะมาประเมินอ่าสภาพคุณแม่ก่อนที่จะย้ายไปตึกสูติกรรมหลังคลอดนะคะ
ค่ะ
งั้นขออนุญาตคุณแม่ปวดฉี่ไหมคะ
ไม่ปวดค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวขอดูตรวจดูมดลูกหน่อยนะคะคุณแม่
ค่ะ
ขออนุญาตเปิดเสื้อนะคะ มดลูกแข็งดีนะคะ ไม่มีกระเพาะปัสสาวะโป่งตึง ต่อไปเดี๋ยวจะขออนุญาตดูแผลฝีเย็บคุณแม่นะคะแล้วก็ประเมินเลือดที่ออกทางช่องคลอดด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ะคุณแม่คะ เดี๋ยวขออนุญาตดูแผลฝีเย็บนะคะ ขอถอดผ้าถุงคุณแม่หน่อยนะคะอ่ะ
ค่ะ
แม่ช่วยยกก้นหน่อยนะคะ ชุ่มผ้าอนามัยหนึ่งผืนนะคะ ประมาณ ห้าสิบซีซี แม่ตั้งขาขึ้นนะคะ คุณแม่คะ เดี๋ยวจะขอทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์คุณแม่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูแผลฝีเย็บนะคะ โอเค แผลฝีเย็บชิดติดกันดีนะคะ ไม่มีบวมแดง ไม่มีก้อนเลือดนะคะ ขอบแผลเรียบนะคะ ไม่มีเลือดออกจากแผลฝีเย็บนะคะ ต่อไปก็จะใส่ผ้าอนามัยใส่ผ้าถุงให้คุณแม่นะคะ จากการประเมินนะคะ มดลูกของคุณแม่หดรัดตัวดีนะคะ แผลฝีเย็บชิดติดกันดี ขอบแผลเรียบนะคะ ไม่บวมแดง ไม่มีก้อนเลือดนะคะ แล้วก็ไม่มีเลือดออกจากที่แผล จากการเย็บแผลนะคะ พยาบาลจะใส่ผ้าอนามัยไว้นะคะ ถ้าเลือดออกเต็มผืนนะคะ ภายในหนึ่งชั่วโมงให้รีบแจ้งนะคะ เพราะว่าถือเป็นอาการผิดปกตินะคะ คุณแม่เนาะ ถ้าออกมากเกิน ห้าสิบซีซี ซึ่งผ้าอนามัยที่คุณแม่ใส่หนึ่งผืนนะคะ ประมาณ ถ้าชุ่มผืนก็ประมาณ ห้าสิบซีซี หลังจากนี้จะย้ายคุณแม่ไปที่ตึกสูติกรรมหลังคลอดนะคะ
ค่ะ
ค่ะก่อนที่จะย้ายคุณแม่ไปตึกหลังคลอดนะคะ เดี๋ยวพยาบาลขอวัดสัญญาณชีพอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ